สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาแล้วฝากกดใจกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะหนังปูพื้นรถยนต์นะคะ ราคา 150 บาทนะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้เลือกตะกร้าจัด flash sale มาให้โดยเฉพาะเลยนะคะ ราคา 150 บาท ยกชุด 5 ชิ้นกันไปเลยนะคะ จากราคา 433 บาท เอาไปเพียงราคา 150 บาทพอค่ะ มีให้เลือก7สีเลยนะคะ ทนทานกันน้ำนะคะทำจากวัสดุหนัง PU VIP อย่างดีเลยนะคะ ยกชุด 5 ชิ้นนะคะ ราคา 150 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆค่ะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ กดสั่งซื้อกดจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะกำลังมองหาถาดหนังปูพื้นรถยนต์ใหม่ๆอยู่นะคะ แบบนี้ส่งฟรีนะคะ ลูกค้ามีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ทุกตะกร้าเลยนะคะ เป็นแบบ free size ใส่ได้ทั้งรถเก๋งและรถกระบะเลยนะคะ รถที่ใส่ครบชุด 5 ชิ้นได้จะเป็นรถเก๋ง4 ประตู รถเก๋ง5 ประตู รถกระบะ 4 ประตู และรถกระบะแคปนะคะ ส่วนรถกระบะตอนเดียวนะคะ สามารถใส่ชุดคู่หน้า 2 ชิ้นได้นะคะ มีคูปองส่วนลดและคูปองส่งฟรีให้ด้วยนะคะ ลูกค้า สินค้าตรงปกนะคะ มีรีวิวเยอะนะคะ พี่ๆกดเข้าไปดูรีวิวในตะกร้าก่อนได้นะคะ สินค้าส่งจัดส่งไม่เกิน 3 วันนะคะ ลูกค้าเพราะว่าสินค้ามาจากโกดังในไทย ส่งเร็วไม่ต้องรอนานนะคะ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ทุกตะกร้าเลยนะคะ ส่วนตะกร้าที่ปักหมุดไว้ให้นี้นะคะ จะเป็นราคา 150 บาทนะคะ จากราคา 433 บาทนะคะ วันนี้เอาไปเลยนะคะ 150 บาท รีบกดสั่งซื้อรีบกดจิ้มเลยนะคะ ก่อนไลฟ์นี้จบนะคะ ลูกค้าเมื่อไลฟ์จบแล้วราคาจะเด้งขึ้นไป 433 บาทเลยนะคะ ตอนนี้เอาไปในราคา 150 บาทพอค่ะ สนใจรีบกดสั่งซื้อจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะ มีให้เลือก7สีนะคะ ทนทานกันน้ำนะคะทำจากวัสดุหนัง PU อย่างดีเลยนะคะ เอาไปในราคา 150 บาทพอค่ะ สินค้าเป็นแบบ free size นะคะ รถเก๋ง4 ประตู รถเก๋ง5 ประตู รถกระบะ4 ประตู รถกระบะแคปสามารถใส่ได้นะคะ ลูกค้า ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะสั่งชุด 5 ชิ้น หรือจะสั่งเฉพาะคู่หน้า 2 ชิ้น หรือจะสั่งเฉพาะชุดหลัง 3 ชิ้นก็ได้นะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ ราคา 150 บาทเท่านั้นนะคะ